ขอบคุณครับ อืมนี่อันนี้ย่างอร่อยเนาะ
อืมอร่อย
เอาซื้อมาย่างกินอยู่
แครอท
แล้ว
อยาก กูไปล้างมือแล้วนะ
เออไปแล้วมาถ่ายคลิป ตับอร่อยมาก ตับหวาน
ลวกแล้วกินผักลวกแล้วกินเผ็ดยาก
เออพอแล้วเดี๋ยวเผ็ด ใส่น้ำตาลนะจ๊ะตำใส่น้ำตาลเดี๋ยวมันพริกกระเด็นเนาะ พริกอันนี้เขามันบอกกรอบ
ผงนัวเน้นๆนะคะ
มันหน่อยมะเขือเทศมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ก็ไม่เคยกินสักที โอ้ย พุ่ง
ใส่ส่วนยอดไหมส่วนยอด ถั่วงอกใส่ไหม
ไทยค่ะ เดี๋ยว เอ้าหนูอยากกินมันอะ
มาเด้อมาเด้อตำกุ้งตำกุ้งสด
แล้วทำไมไม่ใส่มะกอก่อนอะ
เอาใส่กุ้งใส่กุ้งก่อน
แล้วจะไปเอาอันนี้
ตำนี้ก่อนเดี๋ยวถั่วงอกเละ อุ้ยน่ากินอ่ะ
หมูกระทะไทย
คนลุนเอา เอาเออใส่
ใส่แล้วนะ ว้าว
เดี๋ยวเอาช้อนมาชิมก่อน เผ็ดเนาะก็
ใส่ปลาร้าอีกไหม
น่าจะใส่ปลาร้าแหละเพราะว่าอันนี้ลงไปแล้ว
ใส่ก่อนแล้วค่อยคนมันจะเละเออ
เนาะ
วันนี้ไม่แสบดากหรอก
วันนี้ไม่เผ็ดนะจ๊ะเพราะเครื่องเยอะเพราะเพื่อนกินเผ็ดไม่ได้เลยไม่ได้ตำเผ็ดนะ
ตำกุ้งสดค่ะ ว้าว
เดี๋ยวเอาดาษทิชชู่เปียกอ่ะ
เอาเอาเอา เอามา
6 โมงมั้ง ตี 5:16
วันนี้มันจะได้ยินแคทเพลงแคททั้งวันเลยนะ
สนุก แบบ
หรือว่าตื่น ตั้งแต่ตี 5ตอนนี้ตี 5กว่าๆ ตี 5:20นะ ตำฮงแซ่บแซ่บมาตำกุ้งสด
ถั่วงอกมันเปื่อยหมดแล้ว
ตำกุ้งสดฉ่ำๆ
เห็นข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไหม เลิกกับเมีย เลิกกับแพรวพราวละ แม้มัน ผู้ชายนะบัก ผู้ใหญ่บ้านน่ะมันเหมือนมันเด็ดขาดเกิน มันไม่ให้อภัยเมียเลยนะตอนแรกคุยว่าให้เลิกกับแฟนเก่าก่อนตอนแรกติดต่อแฟนเก่าแล้วก็เลิกแฟนเก่าพอเลิกแฟนเก่าแล้วมาเจอบักนี่บักมิกนี่ รอบสอง แล้วทีนี้แม่ผู้หญิงก็ไม่ แน่น
อืม ครับ โซจูสิตำกุ้งสดไหม ปลาหมึกตัวใหญ่เห็นป่ะ
อ๋อ
อืมชิ้นใหญ่มาก
ตีสามไม่ใช่ตีสามเจ้าหา
อ๋อใช่ลืมไป
แกะสติกเกอร์ออก
ลงทุนเนาะ
คนไหนก็ยกแก้วป่ามันยังแบบนี่กู
เหรอ
เป็นหน่อยนะ
คนท้องไม่หลับไม่นอนค่ะ
ตำหุ้งแซ่บ ตำกุ้งสดไหม
ไม่ค่อยยอม
ตาหวาน ครับ ขอบคุณค่ะใครครับผมจะให้ขอบคุณเด้อ
โอ้ยทำไมมันดังไงวะ
ที่มันมีนะ
ประเทศไทย24อะไรก็ภาษี
เอาอีกไหม
มีแต่เก็บภาษี
พี่เอาอีกไหม
อร่อยขอกินด้วย
ขนาดร้านเหล้ายังให้ถึงแค่เท่าไหร่นะ
ดองคันจังเลยเห็นไหม
อืม
อันนี้มอกโย
มึงปากใหญ่ มึงปากใหญ่
มึงกูเป็นหนูแฮมสเตอร์นะเวลากินแล้ว
มันตุย
มันตุยนั่นอุ้งปากเยอะ ปอ
ดูเนื้อมันแน่นมากเลยนะ
แซ่บ ตบด้วยขนมหวาน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แซ่บ
ช้าง เอาให้กินทุกอย่าง
เหมือนตาเห็นอยู่ทางนู้นนะ
เอามาให้ นั่นแหละมาเอามาอันเดียวนะเราสั่งคนละอันนะ
มึงบีบเอาไว้เยอะ
เอาเหรอไม่ได้ยิน
เออไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเอง
อร่อย
ๆตับหวาน
ตอนที่ไม่กรอบเนื้อไม่กรอบอยู่เลย ก็ไม่ตักอีก
กินไงวะ
ว่าให้จานใหญ่เลย
ใส่ได้ได้เกิดมาใส่ มาละแม่หน้าปัง หน้าปังขนมหวานเยอะมากเลยนะดูดิ บ่เมาหรอกรุ่นนี้เขาบ่เมาแค่กินแซ่บ
เออแล้วช้อนตัก
เออ
กินได้หมด
เนี่ยเนี่ยอย่าว่าเธอเบียร์นะเบียร์ ยกยก
ผอมแล้วแต่หน้าก็ไม่เล็กเลยเนาะหน้า
เออ เออ
เล็กทำไมจะไม่เล็กนะยอง
อุ้ยลิฟต์เข้าแล้วเมื่อกี้ลิฟต์ไม่เข้า มันให้คนเดียวเหรอ
เออ
งานมันมาเข้าครู
เพิ่งติดตามพอเห็นคลิปโอ้ยติดตามข่อยเจ้าสิอ้วนเด้อเจ้ากินข้าวแซ่บ
เขาป่องเลยทำไมเนี่ย
เข้ากูแล้วเนี่ย
<laughs> มีหรือยังผู้ชายอ่ะ
ใช่ไม่มี FC ผู้หญิงตัวเนี้ย
มันจะจุ่มหมดอะเสื้อนั่นอะ
แซ่บ
ทำกันเองไม่อะไรหรอกเขาทำแบบปลาทูน่าเกาหลีอ่ะที่บ่นใช่ไหม
เออ
โซจูจูเซ แซ่บมากต้องตำแซ่บมาก อร่อย